ส่วนนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยนะคะที่กำลังทำงานอยู่กลับมาจากจีนแล้วค่ะหลังจากไปปรึกษาหารือกับจีนมาในเรื่องการลงทุนนะคะท่านนายกเดินทางมาถึงปุ๊บก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวเลยเรื่องของการไปหารือทวิภาคีมาข้อสรุปแล้วรถไฟฟ้าความเร็วสูงนี่แหละค่ะที่จะเป็นความร่วมมือของไทยและจีนแบ่งชัดเจนแล้วนะคะว่าไทยจะเป็นคนลงทุนเองทั้งหมดส่วนจีนจะเป็นผู้รับจ้างในการก่อสร้างค่ะท่านนายกบอกอีกว่าการก่อสร้างจะเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงสายแรกของไทยนะคะอยากให้เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยส่วนเรื่องของความคุ้มทุนหรืองบประมาณที่จะไปลงทุนก็ไม่ได้คิดจากผลกำไรที่ได้จากการเดินรถแต่เพียงอย่างเดียวแต่เอาประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วก็ให้มองเรื่องของการพัฒนาในอนาคตค่ะตอนนี้ยืนยันว่าไทยมีงบประมาณมาลงทุนเพื่อสร้างความเชื่อมโยงไปยังต่างประเทศนั่นแหละค่ะที่เรียกว่าความคุ้มทุนถือเป็นรถไฟฟ้าสายอนาคตของไทยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
วิ่งเต็ม speed นะ แต่แบบไม่จอดนะ สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรก็วิ่งชั่วโมงเดียวถึงแล้ว แต่มันต้องจอดบ้างมั้งนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องเร็วกว่าเดิมอะนะ
ความความเร็วสูง
ความเร็วสูง
แล้วตกลงก็คือว่าเรื่องการร่วมทุนที่เราเคย
ไม่ละไม่ทำเองดีกว่า ทำเองดีกว่าเพราะเรามีขีดสามารถแล้วเราก็เตรียมงบประมาณไว้ผมไว้แล้วนะ ส่วนเนี้ย
สภาพคล่องในประเทศนี้ครับ
ก็เงินในประเทศเราแล้วก็นะก็อาจจะมีการร่วมทุนกับเอกชนเราบ้างในส่วนที่เอารถวิ่งในทำนองเนี้ยมันมีเรื่องสองอันไงเรื่องโครงสร้างพื้นฐานคือตัวรางใช่ไหม อันที่สองคือเรื่องรถวิ่งกับระบบสัญญาณไง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราทำกันเองดีกว่า ผมคิดว่าคนไทยพร้อมนะพร้อมที่จะร่วมมือนะเป็นของเราด้วยความภาคภูมิใจดีกว่ามั้งนะอืม
นายกรัฐมนตรีทันทุกกระแสครับสามทุ่มคืนนี้จะมีการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม F ระหว่างทีมชาติไทยกับอิรักนายกก็อวยพรด้วยนะครับบอกให้ทำเต็มที่ครับเดี๋ยวไปฟังนายกครับ
อ๋อก็อยากให้ชนะนะ ใครไม่อยากให้ชนะบ้างอะ เอาแค่บอลไทยพรีเมียร์ลีกยังอยากให้ชนะเลยทีมเก่าทีมทบ ไอ้โดดูไปครึ่งครึ่งครึ่งใช่ไหม ชนะไปชนะไปสามหนึ่งกะเอ้ยไม่ต้องดูแล้วมันชนะแน่แน่ เปลี่ยนช่องไปไม่ถึงห้าทีกลับมาโดนไปสี่สาม เลิกดีกว่าแบบนี้ แต่ไม่ละเขาก็เต็มเต็มที่นะไม่มีใครอยากแพ้หรอกเธอมันอยู่ที่ใจ ฟุตบอลนักกีฬาเนี่ยมันอยู่ที่โค้ชมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ความแข็งนักกีฬา ถ้าใจมันไม่นิ่งเล่นไงก็แพ้หมดแต่ผมเชื่อมั่นว่าน่าจะชนะนะ เออนะขอให้ทุกคนเอาใจช่วยที่คนไทยอ่ะจะแพ้ชนะก็คนไทยแหละนะ นะโอเคนะจ๊ะขอบคุณลูกขอบคุณ
จะแพ้ชนะก็คนไทยนะครับคืนนี้สามทุ่มทีมชาติไทยกับอิรักจะพบกันที่อิหร่านนะครับไปแข่งขันและถ้าผลออกมาเพียงแค่เสมอไทยเราก็จะได้เป็นแชมป์กลุ่มด้วย
ค่ะ